บริษัท เอเวอร์ไนน์ ภายใต้การบริหารของคุณสุนีย์ รอดประสิทธิ์ ประธานบริหารดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพความงามมากกว่า 20 ปี ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ BLAZO Multi Plant Protein ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ ดื่มอร่อย พร้อมหุ่นเฟิร์ม ลีนลง ลีนไว จัดเต็มถึง 4 รสชาติ หวังครองใจหนุ่มหล่อสาวสวยคนรุ่นใหม่ โดยจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ งาน Grand Opening BLAZO Multi Plant Protein พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์นางเอกสาวสวย ดีกรีนางงาม ปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล ที่ไว้ใจเลือก BLAZO Multi Plant Protein เป็นตัวช่วยดูแลหุ่นสวย สุขภาพดี
จริงๆอะถ้าเกิดเอาโดย nature เลยตั้งแต่ตอนแรกคือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายค่ะเพราะว่าขี้เกียจ <chuckles> แต่พอเราเป็นคนอ้วนง่ายเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะต้องออกกำลังกายเพราะว่าไม่งั้นน่ะเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานในวงการบันเทิงได้จนวันหนึ่งเรามาออกกำลังกายเรื่อยๆอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เห็นผลลัพธ์เราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ enjoy กับการออกกำลังกายจนทุกวันเนี้ยก็คือถ้าว่างก็คือต้องไปยิมใช่ต้องทานโปรตีนควบคู่นะคะทุกคนไม่งั้นเราก็จะไม่มีกล้ามเนื้อสวยๆค่ะ
เห็นว่ามีหลายรสชาติด้วย
ใช่มีหลายรสชาติค่ะ มีทั้งหมด4รสชาติแล้วก็มี4สรรพคุณก็คือแล้วแต่คนที่จะเลือกทานเลยอย่างบางคนท้องผูกง่ายก็ทานรสกล้วยถ้าเกิดบางคนที่เป็นสายออกกำลังกายแล้วต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็คือเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องการบำรุงเรื่องกระดูกก็คือตัวสีฟ้าวานิลาค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องการผิวสวยก็คือตัวเป็น Mixed Berries ค่ะส่วนตัวมื้อเที่ยงอะค่ะจะกินดาร์กช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าต้องออกกำลังกายแต่ว่าเช้ากับเย็นอะสลับกันแล้วแต่ว่าจะเป็นรสกล้วยวานิลาหรือว่า Mixed Berry ค่ะก็คือหนูจะเป็นคนกิน3มื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ย
งั้นฝากเลยค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่เป็นสายสุขภาพนะคะหรือว่าใครหลาย ๆ คนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้เพราะว่ามื้อสุดท้ายมื้อเย็นของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินอาหารเนี่ยเรากินโปรตีนก็จะทำให้หุ่นของเราดีขึ้นและที่สำคัญคือร่างกายก็ไม่ได้โหยสารอาหารด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ BLAZO Multi Plant ค่ะ